อันนี้เป็นงานวิจัยที่ทำที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับใช้ในกรณี โอ เอ ก็คือในผู้ป่วยที่มีอาการข้อเสื่อม ทำกับความแรง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแรงน้อยกว่านี้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็พบว่า ผู้ป่วยจำนวนร้อยคน ที่เป็นอาสาสมัครที่มีอาการข้อเสื่อม หลังจากใช้ยาเปรียบเทียบกับใช้เจลหลอกซึ่งก็คือเจลที่ไม่มีตัวยาแล้วพบว่าเส้นบนคือ เส้นที่เป็นเจลหลอกนะครับหลังจากใช้ยาไปแล้วประมาณสี่สัปดาห์จะพบว่าอาการปวดจากจากเดิมที่มีอยู่ในปริมาณ ระดับ ห้าสิบ ถึง หกสิบ ลดลงมาจนเหลือระดับไม่ถึงสิบหรือประมาณสิบ เส้นล่างนี่คือแคปไซซินเจลนะครับในขณะที่ถ้าใช้เจลหลอกเจลที่ไม่มีตัวยา ซึ่งจะมีตัวเมนทอลอยู่อย่างเดียวเนี่ย ใช้ไปที่ระยะเวลาเท่ากันเนี่ย ความปวดลดลงนะครับเพราะมีเพราะมีเมนทอลอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วความปวดก็ยังจะอยู่ที่ระดับคือลงไม่ไม่สุด ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการพิสูจน์ได้ว่า แคปไซซินคือเจลพริกเนี่ยสามารถลดอาการปวดในผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมได้จริงแต่ใช้ระยะเวลาประมาณสี่สัปดาห์ ซึ่งที่ถ้าถึงสี่สัปดาห์แล้วอาการปวดแทบจะไม่เหลือเลย นะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยที่ทำที่พระมงกุฎเกล้านะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎโดยอาจารย์คณิตกับผู้ป่วยสามสิบคนเปรียบเทียบกันระหว่าง เจลพริก แคปไซซินกับบาล์ในในผู้ป่วยที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังปวดหลังส่วนล่างเรื้อรังก็พบว่า กราฟแท่งแดงคือกราฟของแคปไซซินและแท่งสีฟ้า แท่งสีน้ำเงินสีฟ้าเป็นกราฟของเมทิลซาลิไซเลตก็พบว่าเมื่อใช้ประมาณสี่สัปดาห์ สองถึงสี่ สัปดาห์ แคปไซซินเปรียบเทียบกับเมทิลซาลิไซเลตสามารถลดอาการปวด จาก โรคปวดหลังเรื้อรังได้ดีกว่าบาร์เมทิลซาลิไซเลต แล้วก็งานวิจัยอันนี้เป็นการทำที่ โรงพยาบาลบ้านโป่งโดยแพทย์หญิงมนัญญานะครับก็กับผู้ป่วยจำนวนหกสิบคนใช้ในกรณี Neuropathic Pain ก็พบว่า ได้ผล ได้ผลดีกับอาการปวดปลายประสาท ของผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน ใช้ระยะเวลาสองสัปดาห์ขึ้นไปนะครับ ก็เห็นผลแล้วฉะนั้น แคปไซซินเองยังถูก แนะนำอยู่ในแนวปฏิบัติโรครักษาโรคข้อเข่าเสื่อมปีห้าสามของประเทศไทยก็คือ guideline โอ เอ ของประเทศไทยว่าในกรณีแรกที่วินิจฉัยพบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม ให้คุณหมอจ่ายยาที่เป็น ยาแก้ปวดคือตัวพาราเซตามอลร่วมกันกับ แคปไซซินหรือ ยาที่เป็นยาทา เอ็น เอส เอ ไอ ดี Topical เอ็น เอส เอ ไอ ดี แต่จะพบว่าในกรณีของแคปไซซินเนี่ยน้ำหนักของ คำแนะนำจะสูงกว่าการใช้ Topical เอ็น เอส เอ ไอ ดี ซึ่งตรงกันกับที่ งานศึกษาของอาจารย์ที่จุฬาก็พบว่า เอ็น เอส เอ ไอ ดี จะได้ผลดีกับข้อเข่าเสื่อม ในสองอาทิตย์แรกเท่านั้น ในขณะที่ถ้าระยะเวลามากกว่านั้นแล้วคือภายหลังจากสองอาทิตย์ไปแล้วประสิทธิภาพของ เอ็น เอส เอ ไอ ดี จะช่วยในเรื่องการบรรเทาปวดข้อเข่าเสื่อมได้น้อยลงเรื่อยๆ ฉะนั้นในขณะที่ เอ็น เอส เอ ไอ ดี ใช้ได้ผลในช่วงแรกแคปไซซินกลับใช้ได้ผลในช่วง ช่วงสองอาทิตย์อาจจะยังเริ่มเห็นผลของแคปไซซินได้น้อย แต่หลังจากนั้นจะเห็นผลของแคปไซซิน ได้มากยิ่งขึ้น จากกราฟจากจากงานวิจัยแรกที่ที่ให้เห็นกราฟฉะนั้นเนี่ยแคปไซซินจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาคือเจลพริกยังไงก็จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการ ทำให้ substance P หมดไปก่อน ก็คือต้องทาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สองถึงสี่ สัปดาห์ อาการปวดถึงจะเริ่มบรรเทาลงอย่างเห็นได้ชัด นะครับ ใน guideline ก็เลย recommend ให้ใช้เป็นเจลพริกมากกว่ามากกว่า เอ็น เอส เอ ไอ ดี นะครับ ปัจจุบันแคปไซซินตัวแคปซิก้าเองก็ได้รับความไว้วางใจจากโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลมหาลัยทั่วประเทศทั้ง ในเครือมหิดลศิริราชรามาโรงโรงพยาบาลสงขลานครินทร์มชมข นะครับแล้วก็ที่นี่ด้วยรวมถึงโรงพยาบาล เอ่อเอกชน ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจว่าคนไทยอาจจะไม่ชอบเจลพริกแต่ ฝรั่งและแขกที่มาบำรุงราษฎร์มาโรงพยาบาลเอกชนทั้งหลายเขาจะเหมายกโหลกลับบ้าน เราจะพบว่าแคปไซซินมีการใช้ที่ยุโรปที่อเมริกาแล้วก็ที่ตะวันออกกลางเยอะมาก แล้วก็เราจะขายดีมากกับแขก กับผู้ป่วยที่เป็นแขกตะวันออกกลางเพราะว่า เขา Amazing มากกับราคาในบ้านเรา คือในบ้านในในในประเทศของเขาคงจะมีราคาแพงแพงมากๆในขณะที่ ฝั่งยุโรปก็มีราคาสูงในขณะที่บ้านเราเองราคา ไม่สูงแล้วก็ประสิทธิภาพ ก็โอเคเขายอมรับฉะนั้นเนี่ยเขาก็เหมายกโหลแพ็คขึ้นเครื่องกลับบ้าน ก็เราจะขายดีมากที่บำรุงราษฎร์กับพญาไทนะครับ สำหรับการใช้แคปไซซิน มีข้อบ่งใช้ที่น่าจะต้อง ให้คำแนะนำกับ ผู้ที่ใช้ยาตัวนี้ค่อนข้างมากก็คือหลังจากทายาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยถึงจะเริ่มรู้สึกร้อน receptor ของแต่ละคนไวไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นเนี่ย แต่ละคนบางท่านอาจจะสิบนาทีเห็นผลบางท่านอาจจะยี่สิบนาทีเห็นผลบางท่านอาจจะไม่ไวคือไม่ร้อนเลย ก็ไม่เป็นไรก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี นะครับคือไม่ไวต่อต่อ แคปเอ่อ receptor แคปไซซินเลยคือ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับไม่ต้องทายาซ้ำนะครับเพราะว่าถ้าทายาซ้ำเนี่ยแล้วถูนวดเราจะพบว่าการถูนวดเป็นการกระตุ้น ทริก บี วัน อีกขั้นตอนหนึ่ง ถ้าจำได้สไลด์แรกๆที่บอกว่า ทริก บี วัน ถูกกระตุ้นไม่ใช่แค่เฉพาะแคปไซซินกระตุ้นได้ด้วย พี เอช ที่เป็นกรดกระตุ้นได้ด้วยความร้อนที่เกิน สี่สิบสาม องศาถ้าแคปไซซินทาไปแล้วถูนวด นั่นแหละจะเป็นการกระตุ้นแล้ว อาการมันจะไม่แค่ร้อนมันจะแสบ อาการจะแสบเพิ่มขึ้นฉะนั้นการทายาตัวนี้ข้อแนะนำจึง เป็นการทาแล้วไม่ต้องถูนวดทาแล้วทาเฉยๆแล้วทิ้งไว้เลย อย่าถูนวดคนไทยมักจะติดเรื่องถูนวด แต่ตัวนี้ไม่ไม่ต้องถูนวดห้ามถูนวดถ้านวดแล้วจะแสบนะครับ อาจรู้สึกบ้างร้อนบ้างในช่วงแรกนั่นเพราะว่าเป็นการกระตุ้น receptor ให้หลั่งสารสื่อประสาทที่เป็นสารสื่อประสาทอาการปวดแต่หลังจากทายาในครั้งแรกครั้งแรกเนี่ยร้อนสุดแล้ว ถ้าทนครั้งแรกได้ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ อาการร้อนเหล่านั้นจะบรรเทาลงไปเรื่อยๆจะลดลงเรื่อยๆเพราะว่าอาการปวดที่สื่อไปถึงสมองอาการร้อนที่สื่อไปถึงสมองมันลดลงเรื่อยๆแล้วถ้าทาไปถึงหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์เนี่ยอาการปวดอาจจะไม่มีแล้วก็ได้อาการร้อนอาจจะไม่รู้สึกเลยก็ได้ นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าในช่วงแรกทาดูแล้วแล้วพบว่า ร้อนแล้วทนได้ไหมถ้าทนได้